เดี๋ยวจะมารีวิว Centodieci กันครับ รถคลาส Extreme คันใหม่ประจำซีซั่นสี่ล่าสุดเลย ก็จะมาดูกันนะว่าคันนี้มันดีกว่าคันเก่าหรือเปล่า รถที่ดีของผมคือรถที่สามารถทำเวลาได้เร็วกว่าคันเก่านะ ไม่ว่าจะขับง่ายหรือขับยากไม่เกี่ยว ก็เราจะมา test ในสนามนี้กันครับ Sicily Beach สถิติที่เร็วที่สุดตอนนี้เป็นของวู่คงนะครับ น้องปิ้นของเรา หนึ่งจุดศูนย์แปดจุดหกสี่ ใช้อากิล่าห้าเม็ด เดี๋ยวจะมาลองใช้ Centodieci กันว่าจะสามารถทำลายสถิติเก่านี้ได้หรือเปล่า Rut Shop Gaming บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้านจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมให้เลือกเติมโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ร้านเปิดทุกวัน ทักปุ๊บเติมปั๊บ สนใจ Inbox ทักเพจหรือ add ไลน์ได้เลย Rut Shop Gaming โอเคครับ ทำลายสถิติเก่าได้ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีสำหรับผมเลยครับ แต่สไตล์การขับเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเล่นยากนะ เล่นยาก มันเร็วก็จริงแต่เล่นยากครับ ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันต่อครับ อ่า คันนี้นะครับก็จะเด่นในเรื่องอัตราเร่งแล้วก็ top speed คล้ายๆ Chiron ครับ เป็น Chiron เวอร์ชันอัปเกรด ก็ถ้าเป็นแบบไม่มี อี ซี ยู เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเหนือกว่าคันเก่านะ ค่อนข้างโดดขึ้นมาเลยคล้ายๆ Chiron นี่นะครับ แต่ว่าความรู้สึกในการเล่นเนี่ยบอกตรงๆว่าเล่นยากเข้าโค้งยากครับ อันนี้ถ้าเป็น ห้า อี ซี ยู เนี่ยก็จะอัตราเร่งก็จะพุ่งขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็ถ้าเป็น ห้า อี ซี ยู เนี่ยจะไม่โดดเด่นเท่าเท่าคันเก่ามากนักนะครับ ก็จะสูสีกันมีทั้งสนามที่ได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบ ปากานี่อากิระเนี่ยยังพอสู้ได้อยู่ครับ เรามาดูอัตราเร่งเทียบกับปากานี่กันครับ จุดเด่นของคันนี้นะครับ Centodieci อัตราเร่งสูงมาก ถึง สองร้อย ก่อนครับ ความเร็ว ถ้าเป็นทางตรงใกล้ๆอย่างนี้นะ เร่งแซงชาวบ้านหมดทุกคันครับ เป็นจุดแข็งที่สุดของคันนี้เลย นอกจากอัตราเร่งที่สูงแล้วเนี่ยความเร็วปลายก็ยังสูงอีกครับสำหรับ Centodieci นะครับ อันนี้เทียบกับ Pagani ดูครับชัดเจนเลยนะ คือถ้าเป็นทางตรงไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเนี่ย Centodieci เอาไปกินหมดครับ ชนะชาวบ้านทุกคัน ต่อมาเรามาดูจุดด้อยของคันนี้บ้างครับ เรื่องแรกคือการเลี้ยงเขียวครับ มันจะเลี้ยงเขียวแล้วไถลออกอย่างเดียวเลย เราต้องควบคุมความเร็วให้ดีนะครับ ถ้ามันจะไถลออกเราก็ต้องรีบแตะเบรกเพื่อไม่ให้มันไถลออก ถ้าเราทำความเร็วได้ไม่เหมาะสมกับการเลี้ยงเขียวเนี่ย มันก็จะไถลออกครับ แบบนี้เลยนะครับ ไถลออก จุดด้อยอีกอันนึงก็คือ U-turn ครับ อันนี้จะลองเข้า U-turn แบบผิดวิธีนะ แบบหักแดงไม่เลี้ยงเขียว ก็จะดับเลยครับ ดับนานมากด้วยครับสำหรับคันนี้นะ ถึงแม้บางทีเราจะเลี้ยงเขียวก็ก็ตามนะ แบบว่าพยายามเลี้ยงเขียวแล้ว มันก็ยังดับได้อยู่ดีครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ผมพยายามเลี้ยงเขียว มันก็ยังดับอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้า U-turn ยากมากสำหรับคันนี้ครับ สรุปเลยนะครับ คันนี้ถ้าเป็นทางตรงเนี่ยกินขาดทุกคันครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งหรือว่าความเร็วปลายชนะหมด แต่จะยากในเรื่องของการเข้าโค้งไม่ว่าจะเลี้ยงเขียวหรือ U-turn เล่นยากหมดครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ ถ้าจะขับคันนี้ให้เร็วจริงๆ ก็ต้องฝึกฝนการควบคุมรถมาพอสมควรครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวในวันนี้